โอเค ก็กล่าวสวัสดีครับผม วันนี้ก็จะมานำเสนอเรื่อง Epic Game นะฮะที่มันแจกเอ่อ Discord ฟรีนะครับผมว่าทำยังไงถึงจะได้รับนะฮะเป็นตัวนี้นะฮะผม จะเป็นตัวนี้ ก่อนแรกเลยเนี่ยเราเข้ามารับก่อนนะครับผม รับเสร็จปั๊บมันจะไปไหน มันจะได้รับยังไงนะฮะ มันจะได้ไปที่ มันจะได้ไปที่อีเมลนะครับผมจะส่งอีเมลยืนยันนะครับผมแล้วเราก็มาที่ร้านค้าเนาะ แล้วก็ค้นหานะครับ Discord นะฮะ มันจะมีแอปแอปหนึ่งที่เราต้องติดตั้ง Discord ด้วยนะครับผม ติดตั้งไปก่อนเลยนะฮะ ให้เข้ามา เสร็จแล้วเราก็ติดตั้งลงตัวเครื่องนะครับผม อ่า หลังจากนั้น ไอ้ตัวที่มันแจกเนี่ย ไอ้ตัวเนี้ย <coughs> ทำไมเราหาในคลังไม่เจอนะครับผม ถ้ารับแล้วเนี่ยเราเป็นเจ้าของแล้วเนี่ย เราจะโหลดยังไง ทำไมเราหาไม่เจอนะครับผม โอเคนะฮะ ในนี้ทำไมไม่มีนะ ต้องติดตั้งตัวนี้ ถ้าตัวจากที่โหลดจากเว็บไซต์เนี่ย ถามว่าติดตั้งได้ไหม ใช้ได้ไหมเนี่ย คงใช้ได้มั้งครับผม แต่ว่าผมติดตั้งด้วยโปรแกรมตัวนี้นะฮะ โอเคนะครับผม ขั้นตอนง่ายๆเลยคือ ให้เราเข้าที่ Google นะครับ เข้าไปที่อีเมลเรานะฮะ ว่าเราสมัครด้วยอีเมลอะไรนะครับผม ตัวไหนนะฮะ เราก็ไปดูอีเมลนะครับผม หลักนะฮะ Epic Game ส่งมาแล้วนะครับผม แล้วกดคำว่า Redeem เนาะ มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับผม นี่ผมยืนยันทุกอย่างหมดละนะครับผมทำไปแล้วนะฮะ อันนี้ก็คือเข้า Discord ปกตินะครับ เข้าใช้งานได้ปกตินะฮะ โอเค มันก็จะมีแบบนี้ มาให้ด้วยนะครับผม ผมได้สิทธิ์ไปแล้วนะฮะ เห็นไหมฮะ วันที่ สิบเอ็ด ก็คือวันนี้เพิ่มนะฮะ เราต้องเพิ่ม ตอนรับเนี่ยเราต้องเพิ่มด้วยว่าเราจะใช้อะไร PayPal หรือบัตรเครดิตนะครับ สาม เดือนเนาะ เก้าจุดเก้าเก้า นะครับผม จะ จะเป็นจำนวนเงิน เอ่อ ร้อยกว่าบาท หรือง่าย สามร้อยกว่าบาทประมาณนี้ แล้วแต่นะ ค่าเงินไม่เท่ากัน ก็มันจะได้ทดลองใช้ฟรี สาม เดือนนะครับ จะทำอะไรได้บ้างก็คือส่งรูปได้ไม่จำกัด หนึ่งร้อย เมกนะฮะ ส่งคลิปวิดีโออะไรเงี้ย เราก็จะมีดาวแบบนี้ตรงชื่อผมนะฮะ จะมีอย่างนี้ขึ้นมา เสร็จแล้ววิดีโอเนี่ยเราจะได้ที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี นะฮะ อันนี้คือการ การทงการโทรอะไรพวกนี้ได้หมดเลยนะครับ ฟิวจงฟิวเจอร์นะฮะ ได้หมดเลยนะฮะ อีโมชันเพิ่มเติมอะไรพวกนี้ได้หมดเลยนะครับผม ภาพเคลื่อนไหวหน้าจอหน้าจออะไรเงี้ย ตรงนี้นะครับผมเป็นภาพไฟล์ GIF ก็ได้นะฮะ หรือจะส่งก็ได้นะครับผม อันนี้ก็จะเป็น <coughs> เวลนะครับผม ตั้งแต่วันไหนที่เราได้นะครับผม เห็นไหมฮะ โอเค ถ้าใครทำไม่เป็นเนี่ย เดี๋ยวผมจะเอาลิงก์นี้ทิ้งไว้ให้ใต้คลิป ก็ลองไปอ่านกันดูนะผมว่าทำยังไง มีอะไรบ้างที่เปลี่ยนไปนะฮะ รับยังไงนะฮะ ประมาณวันไหนถึงวันที่ ยี่สิบสี่ นี้นะครับ ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ ยี่สิบสี่ นะครับผม ได้ไม่นานนะฮะ ก็ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม ประมาณ สิบสาม วัน สิบสาม วันนะครับผม นี่ก็ในช่วง สิบสาม วันนี้ ตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด ถึงวันที่ ยี่สิบสี่ เนาะ เราจะนับวันที่ สิบสอง นะฮะ เราจะไม่นับวันที่ สิบเอ็ด อยากจะนับก็ได้นะฮะ เป็น สิบสอง วันไป สิบสี่ วัน นะผม อ่า ล็อกอินรหัสเดิมก็ได้นะครับผม ตามบายเลยนะฮะ จะได้แบบนี้มาฟรีๆนะครับ ยกเลิกก็ได้นะครับผม ยกเลิกก็ได้นะฮะ ถ้าใครพ้นผ่านไปแล้วไม่อยากให้มันหักตังค์ก็ยกเลิกได้นะครับ โอเคเนาะ ไงก็ดูอีเมลแล้วก็กดคำว่า redeem เลยนะฮะ จะให้รอนะผม ถ้า redeem ไปแล้วเนี่ย มันจะเป็นอย่างนี้ มันจะมีให้กงให้กรอกอะไรเนี่ย ที่ยงที่อยู่ อ่า รับไหมหรือไม่รับอ่านตรงไหนก่อน แล้วก็มันจะเป็นอย่างนี้นะครับผม sorry นะครับผม รอแป๊บเดียว เดี๋ยวมันจะเข้ามาประมาณ สาม นาที ประมาณนี้ เราก็กดรีไป มันก็เข้ามานะฮะ ยังไงก็อย่าลืมให้ไปเช็คที่อีเมลด้วยนะครับผม ว่ามันส่งให้จริงหรือเปล่านะฮะ โอเค แล้วก็ยังไงก็ผมขอฝากเฟซผมไปด้วยนะครับผม เฟซผมนะฮะ เข้ามาพูดคุยกันได้ แล้วก็จะเป็น YouTube นะครับ แล้วก็เพจเกม อ้อ อีกอย่างหนึ่งคือเพจเกมที่ทำมาใหม่นะฮะ ยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยวแฟบไฟนะครับผม ฝากกด subscribe ไลค์แชร์นะครับผม แล้วก็กดกระดิ่งไว้ด้วยก็ดีนะฮะ ขอบคุณที่รับชมนะครับผม ยังไงก็อย่าลืมทำตามนี้นะฮะ ถ้าข้องใจอันไหนหรือไม่เข้าใจตรงไหนก็ทักมาถามได้นะครับผมว่ารับยังไงนะครับ เราต้องดูว่าเราใช้อะไรสมัครนะครับผม ถ้าอีเมลเฟซอะไรเงี้ย เราจำได้แล้วว่าเข้า อ่า อีเมลนั้นนะฮะ ไปรับ โอเคเนาะ ยังไงก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะฮะ ถ้าชื่นชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม วันนี้ก็มีเท่านี้แหละ สวัสดีครับ ไปแล้ว บ๊ายบาย